ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วาระต่อแต่นี้ไป จะได้พูดถึงอุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันนี้จะได้พูดถึง มงคลข้อ ที่ยี่สิบห้านั้นก็คือ ความกตัญญู ความกตัญญู คือการรู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำแก่ตน ผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตนแล้ว ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เช่นเลี้ยงดูสั่งสอนให้ที่พัก ให้งานทำเป็นต้น ย่อมระลึกถึงคุณด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอไม่ลืมอุปการะคุณเลย คนที่ไม่ลืมอุปการะคุณคนอื่นที่ทำแล้วแก่ตนเช่นนี้ เรียกว่า คนกตัญญู คนที่กตัญญูชื่อว่ามีชีวิตเป็นมงคล ย่อมมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ความกตัญญูนี้เป็นธรรมะ ซึ่งคนไทยเราเข้าใจไม่ยาก เพราะ สั่งสอนลูกหลานกันมาให้มีความกตัญญู และ ความกตัญญูนี้แท้จริงเป็นหลักพระพุทธศาสนา มงคลขั้นสูงทีเดียว คือขั้นยกจิตขึ้นสู่ระดับสูง ปกติแล้วคนที่มีความกตัญญูอย่างแท้จริงนั้นไม่ใช่จะหาได้ง่ายนัก เหมือนกับคนที่ทำอุปการะแก่เรามาก่อน ไม่ใช่จะหาได้ง่ายทั่วไป ท่านเรียกบุคคลทั้งสองประเภทนี้ว่า เป็นบุคคลที่หาได้ยาก คือหนึ่งปุปการีผู้ที่ทำอุปการะแก่เรามาก่อน สองกตัญญูกตเวที คนที่รู้คุณและตอบแทนที่เรียกว่าหายากนั้นก็เพราะว่าคนเราโดยทั่วไปมักเห็นแก่ตัว คือคิดเห็นแก่ตัวเท่านั้นที่จะให้อุปการะแก่ใครจริงๆด้วยน้ำใสใจจริงโดยไม่หวัง โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นมีน้อย หรือใครก็ตามที่จะตั้งใจตอบแทนผู้อื่น ด้วยลึกถึงบุญคุณของท่านนั้นที่แท้จริงนั้นมีน้อย เพราะถูกกิเลสหรือความเห็นแก่ตัวเขาครอบงำเสีย แต่ถ้าผู้ใดมีความกตัญญู ความกตัญญูนี้เป็นเครื่องวัด ลักษณะของคน ว่าคนเช่นนี้เป็นคนดี คือคนดีนั้นต้องเป็นคนมีความกตัญญู เหมือนอย่างพระบาลีที่ว่า นิมิตตังสาธุลูปานัง กตัญญูกตเวทีตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี คือวิธีดูคนดีนั้นให้ดูที่ความกตัญญูกตเวทีเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ใดเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้ถึงอุปการะคุณที่คนอื่นทำแล้วแก่ตน <coughs> เป็นคนเนรคุณ คนนั้นจัดเป็นคนอกตัญญู และจัดเป็นอัปมงคลแก่ชีวิต หาความเจริญแก่ชีวิตได้ยาก อีกอย่างหนึ่ง ความกตัญญูนี้ เป็นพื้นใจของคนดี คือถ้าจิตใจของคนใดมีความกตัญญู แสดงว่าพื้นใจของคนนั้น จัดเป็นพื้นใจที่ดี เหมือนอย่างพระบาลีบทหนึ่งอีกว่า ภูมิเวสาตุลูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นใจของคนดี คือคนที่มีพื้นใจเป็นคนกตัญญูนั้น จะทำความดีอย่างอื่นๆได้มาก แต่ถ้าขาดความกตัญญูเสียแล้ว ก็เป็นคนอกตัญญู นอกจากจะไม่ทำความดีอย่างอื่นๆแล้ว เขายังทำความชั่วอื่นๆได้อีกมาก เพราะพื้นใจของเขานั้นเสียเสียแล้ว ความกตัญญูนี้กับความกตเวทีนี้แตกต่างกัน เราจะได้ยินคำทั้งสองคำนี้เป็นคำรวมกันว่ากตัญญูกตเวที แท้ที่จริงคำนี้แยกเป็นสองสองอย่าง คือกตัญญูอย่างหนึ่ง กตเวทีอย่างหนึ่ง กตัญญูนั้นหมายถึงรู้คุณทราบซึ้งในคุณ แต่ยังไม่มีโอกาสตอบแทน ส่วนกตเวทีนั้นคือได้โอกาสตอบแทนแล้ว ฉันได้เลี้ยงดูแล้ว ได้ช่วยเหลือแล้ว ได้แสดงความ เคารพนอบนอบเป็นต้นแล้ว อย่างนี้แสดงว่ามีความกตเวที คน แม้จะไม่ได้แสดงกตเวที แต่มีความกตัญญูรู้คุณอยู่เสมอ แม้ยังไม่โอกาสตอบแทน ก็ถือว่าเป็นคนดีในพุทธศาสนาได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีความกตเวทีด้วย ก็จัดเป็นคนดีๆที่สมบูรณ์แบบ บางคนมีแต่ความกตัญญูแต่ขาดกตเวที เพราะยังไม่มีโอกาสตอบแทน เช่นตนยังเล็กอยู่ ยังเป็นผู้น้อยอยู่ หรือตกอยู่ในฐานะที่ไม่อาจจะตอบแทนได้ เช่น ป่วยไข้ หรือ ร่างกายไม่สมประกอบ เป็นต้น แต่จิตใจนั้นระลึกถึงบุญคุณอยู่ คนเช่นนี้ ก็จัดว่าเป็นคนดี มีชีวิตเป็นมงคลในเช่นกัน แต่ความกตัญญูในมงคลข้อนี้ ท่านหมายถึงแสดงความกตเวทีด้วย คือตอบแทนบุญคุณที่ท่านทำแก่ตนด้วย ทีนี้ ตามหลักพุทธศาสนาแล้ว ถือว่าบุคคลหรือสิ่งที่เราควรบูชานั้นคือบุคคลเช่นไร หรือสิ่งเช่นไร ที่ เราควรแสดงความกตัญญูกตเวทีนั้น ท่านกล่าวว่า บุคคลหรือสิ่งที่เราควรกตัญญูนั้น สามารถแยกออกไปได้ถึงห้าประเภท คือหนึ่ง กตัญญูต่อบุคคล สอง กตัญญูต่อสัตว์ สามกตัญญูต่อสิ่งของ สี่กตัญญูต่อบุญของตน ห้า กตัญญูต่อตนเอง ข้อหนึ่งกตัญญูต่อบุคคล คือใครก็ตาม ที่มีพระคุณแก่เรา ได้ให้อุปการคุณหรือช่วยเหลือเรามาก่อน เราก็ซาบซึ้งในอุปการคุณของผู้นั้น แล้วพยายามตอบแทนตามโอกาสที่ จะทำได้ บุคคลที่เคยทำอุปการคุณแก่เราเนี่ยมีมาก มีมากมีหลายประเภท คือใครก็ตามไม่ว่าผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ หรือคนอยู่ในฐานะเช่นไร ถ้าเคยทำอุปการคุณแก่เรานั้น ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบุพการี แต่ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น จัดบุคคลที่เป็นบุพการีออก เป็นสี่ประเภท คือหนึ่งพ่อแม่ สองครูอาจารย์ สาม พระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครอง สี่ พระพุทธเจ้า พ่อแม่ เป็นบุคคลที่สำคัญที่เราจะต้องแสดงความกตัญญูรู้คุณของท่าน ผู้ใดรู้คุณของพ่อแม่ ว่าท่านมีบุญคุณแก่เรามาก แล้วตั้งใจตอบแทนหรือคิดที่จะตอบแทนบุญคุณของท่าน ผู้นั้นก็ชื่อว่ามีความ กตัญญู ได้เคยย้ำในมงคลข้อที่สิบเอ็ดคือการเลี้ยงพ่อแม่แล้วว่า พ่อแม่นั้นมีบุญคุณอย่างไร ลูกจะตอบแทนท่านด้วยวิธีใด ถ้าหากว่าผู้ใดระลึกถึงบุญคุณของท่าน เป็นคนไม่เนรคุณ ตั้งใจตอบแทนคุณของท่าน ผู้นั้นถือว่ามีความกตัญญูต่อพ่อแม่ของตน คนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่นี้ จะมีความเจริญได้มาก ไม่เสื่อม คือใครก็ตามถ้าเป็นคนที่เลี้ยงพ่อแม่เนี่ย แม้จะถูกอันตรายต่างๆนี่มักจะรอดปลอดภัยได้ อย่างที่เมื่อมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งคือเด็กตรัง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเป็นชาวตรัง เป็นคนขับรถรับจ้าง เลี้ยงแม่ซึ่งตาบอด พ่อเขาตายไปแล้ว เขาก็ไม่มีไม่มีภรรยาอยู่กับแม่สองคนเท่านั้น เวลาออกจากบ้านไปไหนมาไหน สมมุติว่าไปค้างคืนที่ไหนถ้า ไปเป็นวันหรือเป็นคืนไป ก็จะหุงข้าวตักน้ำเอาไว้ บอกแม่ว่าของนั้นวางอย่างนั้นวางอย่างนั้นให้จับอย่างนั้นอย่างนี้ หรือฝากแม่ไว้กับเพื่อนบ้านข้างอะไร ข้างเคียงว่าช่วยช่วยดูแลแม่ด้วย ตนเองก็จากไป เขาคราวหนึ่ง หลายปีมาแล้ว เขาเข้าทางเดินทางเข้ามากรุงเทพ ด้วยธุระของ อ่า การก่อสร้าง ของนายจ้างคนหนึ่งมากับนายจ้าง เมื่อมาอยู่ในกรุงเทพถึงสามวันก็บ่นถึงคิดถึงพ่อแม่มาก แล้วก็รีบเดินทางกลับโดยบรรทุกไม้หน้าต่างไปบรรทุกรถ ปิกอัพไปกับนายจ้างนั้นด้วย แต่พอเดินทางถนนปากท่อธนบุรีเนี่ย ไปถึงถนนช่วงหนึ่ง มีคนเอาน้ำมันมาลาดไว้ไม่รู้มันลาดไว้ทำไมหรือมันรถ มันจะหกลาดหรือว่ามันต้องการให้คนชนรถชนกันหรือยังไงไม่ทราบ พอรถไปถึงช่วงนั้นรถก็แกว่งมันกำลังขับพุ่งขับไปอย่างแรงด้วยเวลากลางคืน รถก็แกว่ง พอดีมีรถสิบล้อพุ่งเปิดไฟสว่างมาทันที เขาก็หัก พวงมาลัยหลบรถทันที รถก็ลงข้างถนน แต่ ไม่ถึงกับคว่ำนะแต่ลงข้างถนนลงไป ประตูนั้นก็ เปิดแทบแทบไม่ออกไป ทุกคนในรถก็ตกใจ ต่างคนก็ต่างบนบานถึงพระที่ตนเองเคารพนับถือ แล้วก็ แล้วไปถามเด็กหนุ่มคนนี้ว่าเขาเป็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าผมตายไม่ได้หรอก ถ้าผมตายใครจะเลี้ยงแม่ผมอ่ะ และเขาไม่เป็นไรเขาปลอดภัย เขาบอกว่า ผมเองเคยประสบอุบัติเหตุรถอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่เคยเป็นอะไรเลย เพราะถ้าผมตายเนี่ยใครจะเลี้ยงแม่ผมอ่ะ แม่มีผมมีคนเดียวเท่านั้นแม่ก็ตาบอดด้วย นะเขาปลอดภัยอยู่เสมอเพราะว่าเขาเลี้ยงแม่ นี่โดยทั่วไปคนมีความกตัญญูนี่จะมีเทวดาคุ้มครองรักษาด้วยโดยเฉพาะกตัญญูต่อพ่อแม่ ทีนี้ต่อไปกตัญญูต่อครูอาจารย์ คือใครก็ตามที่เคยอบรมสั่งสอนเราให้ให้มีความรู้วิทยาการหรือให้รู้ธรรมะคำสั่งสอน เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา ก็ระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์นั้นตั้งใจจะตอบแทนหรือแสดงความเคารพนับถือเป็นต้น ก็ถือว่า เป็นคนมีความกตัญญูเหมือนกัน ในข้อนี้ทางพระพุทธศาสนาของเรา ยกย่องพระสารีบุตรมาก คือกล่าวว่าพระสารีบุตรนั้นพระพุทธเจ้ายกย่องว่านอกจากจะเป็นอัครสาวกฝ่ายขวา ที่มีความเลิศในทางปัญญาแล้ว ท่านยังมีความเลิศในทางเป็นคนกตัญญูกตเวทีด้วย คือในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเห็นพราหมณ์คนหนึ่ง อยู่ในวัดพระเชตวัน อยากจะบวชในพระศาสนาแต่ไม่มีใครบวชให้ตนก็รู้สึกพราหมณ์นั้นรู้สึกผายผอมไป พระพุทธเจ้าถามว่าเธออยากจะบวชหรือ เขาบอกว่าอยากจะบวชแต่ไม่มีใครต้องการให้ผมบวช พระพุทธเจ้าจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ใครระลึกถึงอุปการคุณของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง ก็ในที่นั้นมีพระสารีบุตร ก็ทูลว่าข้าพระองค์ระลึกได้พระเจ้าข้า ในเช้าวันหนึ่งข้าพระองค์ออกบิณฑบาต พราหมณ์ผู้นี้ได้ใส่บาตรทัพพีหนึ่ง ระลึกถึงอุปการคุณของพราหมณ์ผู้นี้อยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงให้พราหมณ์ผู้นี้บวช เขาได้บวชในพระพุทธศาสนาโดยได้บวชด้วยญัตติจตุตกรรม อันเป็นวิธีบวชที่สงฆ์เป็นใหญ่ซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นบุคคลคนแรกที่บวชด้วยวิธีนี้ แล้วเขาก็เป็นคนว่าง่ายด้วย พระพุทธเจ้าก็ยกย่องทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์ว่า อาจารย์ก็เป็นคนกตัญญูกตเวทีเป็นคนดี ลูกศิษย์ก็เป็นคนว่าง่ายสมกันทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ทั้งสองนี้ อีกประการหนึ่งพระสารีบุตรนั้นมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เนื่องจากว่า ท่านได้บรรลุธรรมครั้งแรกโดยฟังธรรมจากพระอัสสชิเถระแสดงแก่ท่าน แล้วท่านได้สำเร็จเป็น พระโสดาบัน นับตั้งแต่นั้นมาท่านเคารพพระอัสสชิอาจารย์ของท่านมาก เวลาท่านจะนอน ท่านรู้ว่าอาจารย์ของท่านอยู่ทิศไหน ท่านจะหันศีรษะไปทางทิศนั้น แล้วไหว้อาจารย์ของท่าน ภิกษุบางรูปไม่รู้ไม่เข้าใจเห็นพระสารีบุตรไหว้ไปตามทิศนั้น ก็มา พูดกันว่า พระสารีบุตรนี้ทั้งๆที่เข้ามาบวชในพระศาสนาแล้ว ยังถือลัทธิภายนอกคือยังไหว้ทิศอยู่ คือกราบทูลในพระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรนั้นไม่ได้ไหว้ทิศ แต่เขาไหว้ไปที่อาจารย์ของเขา คือพระอัสสชิ เพราะคำ ระลึกถึงกตัญญูต่ออาจารย์ของตน ที่ได้ให้ตนได้บรรลุธรรม นี่ก็คือกตัญญูต่ออาจารย์ ต่อไปกตัญญูต่อกษัตริย์ คือกษัตริย์องค์ใด หรือผู้ปกครององค์ใดคนใดที่ตั้งอยู่ในธรรม ปกครองประเทศโดยธรรม ให้ความสุขแก่ประชาชนในชาติ ผู้ที่เป็นประชากร ก็ควรระลึกถึงกตัญญู ควรมีกตัญญูรู้คุณต่อกษัตริย์องค์นั้น อย่างประเทศไทยของเรา เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงธรรมเป็นอย่างมาก แล้วเราก็ระลึกถึงพระคุณของพระองค์โดยทั่วไป การระลึกถึงพระคุณของพระองค์นี้ถือว่าเป็นคนกตัญญูกตเวที ไม่ใช่เพียงแต่ระลึกถึงคุณอย่างเดียว การตอบแทนตอบพระมหากษัตริย์และผู้ปกครองที่ทรงคุณธรรมนี้ เราจะต้องจ่ายภาษี ต้องไม่คดโกง ต้องไม่ทำความเดือดร้อนในแก่ประเทศชาติด้วย จึงถือว่าแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครอง ต่อไปแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราชาวพุทธทุกคนเป็นอย่างมาก การที่เราได้เป็นคนดี มีศีลธรรม รู้จักคุณธรรม รู้จักปฏิบัติตนได้ถูกต้อง ก็เนื่องจากมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก ไม่ก่อตั้งพระพุทธศาสนาแล้ว พวกเราอาจจะนับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในโลกปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ใดเลย เป็นศาสนาที่ ไม่มีเหตุผลเพียงพอ แต่พระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าก่อตั้งขึ้นนี้ เป็นศาสนาที่ประเสริฐแท้ พระพุทธเจ้าจึงมีอุปการะคุณต่อชาวพุทธทุกคน ชาวพุทธที่ระลึกถึงอุปรักอุปการะคุณของพระพุทธเจ้านั้น ด้วยการนอบนอบน้อมกราบไหว้ และปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ให้มากเท่าที่จะมากได้ การกระทำอย่างนี้ถือว่า เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้า นี้คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ บุคคล ซึ่งมีบุคคลอยู่สี่ประเภท ต่อไปแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสัตว์ เอ๊ะ บางคนว่าสัตว์นี้ไปแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรของมัน มีนะฮะ สัตว์บางประเภทนั้น เรา มีความเกี่ยวข้องกันอยู่เช่น ชาวนา ต้องไถนาโดยใช้วัวใช้ควาย เมื่อมันเป็นสัตว์ที่มีอุปการะกับเรามากก็อย่าเฆี่ยนตีอย่าทรมานมันมาก ให้อาหารมันกินให้มันอยู่อิ่มให้มันกินดีอยู่ดี แต่ถ้าไม่ทรมานมันมากหรือพอมันแก่เฒ่าแล้วเอาไปฆ่าเสียไปขายให้ฆ่าเสีย แสดงว่าไม่มีความกตัญญูต่อสัตว์นั้นเลย หรือม้าที่ขี่ช้างที่เราใช้งานอย่างหนัก ก็เมื่อใช้งานมันแล้วก็แสดงความกตัญญูต่อมัน โดยให้มันกินดีอยู่ดีไม่ทรมานหรือไม่ฆ่ามัน นี่แสดงว่าแสดงความกตัญญูต่อสัตว์นั้น บางคนเนี่ย สัตว์ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อตนมากอย่างหมาเนี่ย หมานี่เป็นสัตว์ที่กตัญญูกตัญญูมากนะ แล้วก็เวลามันรักนายของมันนะไม่ว่านายของมันจะเป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่จะเป็นคนหน้าตาอย่างไงยศศักดิ์มีหรือไม่มีมันก็รักทั้งนั้น แล้วมันก็ภักดีตลอดเลย เป็นสัตว์ที่แสดงความกตัญญูกตเวทีมาก เขากล่าวกันว่า ชายผู้หนึ่งอยู่ที่ฝั่งโขง แล้วก็เขาจะกระโดดลงไปในลำลำโขงเพื่อจะอาบน้ำ เขาพาหมาไปด้วย หมามันเห็นจระเข้อยู่ในที่นั้นมันกลัวนายของมันจะถูกจระเข้กินมันกระโดดลงไปเสียก่อนเลย เลยจระเข้ก็งับเอาหมาตัวนั้นกินไป นายก็รู้สึก เสียใจที่หมาของตัวเองตายไปก็รู้สึกความรู้สึกกตัญญูต่อหมานั้นมากว่าตัวเองรอดชีวิตนี่ เพราะหมาตัวนี้ถ้าไม่มีหมาตัวนี้ตัวเองตายแน่ นั้นก็ระลึกการระลึกถึงบุญคุณแม้จะยังไม่มีโอกาสตอบแทนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ช่างเถอะแต่ถือว่าเป็นคนกตัญญูต่อสัตว์นั้นแล้ว ในสมัยพระพุทธเจ้ามีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องวัดพระเวฬุวัน ที่เรียกวัดนี้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสถานที่ให้เหยื่อแก่กระแต แก่กระแต ทำไมวัดเวฬุวันนี้ ก่อนที่จะเป็นวัดนั้นเป็นสถานที่ให้เหยื่อแก่กระแตยังไง กล่าวกันว่าพระเจ้าแผ่นดินมคธในสมัยโน้นก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นนั้น ไปพักในสวนนั้น แล้วมีงูงูเห่าออกเลื้อยออกมา จะกัดตนอยู่แล้ว มีกระแตตัวหนึ่งพอไม่เห็นงูเลื้อยมามันก็ร้องทักซะก่อน พอร้องทักขึ้นแล้ว พระราชาก็ได้เห็นงูนั้น นะจึงหลีกพ้นงูนั้นไปได้เรียกว่ารอดชีวิตเพราะกระแต เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นั้นมาพระองค์จึงให้อภัยแก่กระแตในสวนนั้นทั้งหมดแต่อาหารเลี้ยงให้เป็นประจำทุกวัน จึงเรียกสถานนี้ว่า กลันทกลันทกะนิวาปสถานแปลว่าสถานที่ให้เหยื่อแก่กระแต นี่ก็แสดงว่าแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสัตว์ที่มันมีอุปการะคุณแก่ตน คนที่มีความกตัญญูนั้นไม่ว่าสัตว์หรือบุคคล ถ้าเขามีบุญคุณแก่ตนก็ไม่ลืมบุญคุณอันนั้น ต่อไป กตัญญูกตเวทีต่อ สิ่งของหรือต่อสถานที่ ต่อสิ่งของหรือต่อสถานที่ อย่างต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ให้เงา ร่มเงาแก่เรา ให้อากาศที่สดชื่นแก่เรา ให้เราเกิดความสุขร่มเย็น คนใดที่ไปอาศัย ร่มเงาของต้นไม้นั้นแล้ว ถ้ายังตัดต้นไม้นั้นอีก คนนั้นเป็นคนอกตัญญู คนโบราณนั้น ถ้าเคยไปอาศัยต้นไม้ต้นใดแล้ว เขาไม่ตัดแต่ต้นไม้ต้นนั้น แม้ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกัน เขาถือว่าต้นไม้นั้นให้บุญคุณแก่เขาแล้ว และเขาจะไม่ตัดต้นไม้นั้น เดี๋ยวนี้ เราประเทศของเราได้อาศัยต้นไม้ร่มเย็นมานาน แต่เราก็ตัดทำลายต้นไม้นั้นเสียเป็นอันมาก เราก็เกิดแห้งแล้งและเกิดภัยพิบัติต่างๆมากมาย ธรรมชาติแวดล้อมและมลภาวะก็เกิดขึ้นมาก เพราะเป็นคนอกตัญญู คือไม่รู้คุณของต้นไม้เท่าที่ควร ต่อไปคุณของวัด หรือคุณของหมู่บ้านที่เราเกิด อย่างวัดที่เราได้มาอยู่อาศัยได้มาศึกษาเล่าเรียนในมาปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าวัดนี้เป็นสถานที่ที่ให้เราได้รู้ธรรม เราได้ปฏิบัติธรรม ก็รู้รู้ถึงอุปการะคุณของวัดอันนั้น แล้วตั้งใจตอบแทนตามความสามารถ ถึงแม้บุคคลในวัดจะไม่ได้ช่วยเหลือเรา แต่วัดนี้ได้ให้เราได้อาศัยปฏิบัติธรรม เราก็ระลึกถึงอุปการะคุณ หรือบ้านหมู่บ้านที่เราเกิด เราได้อาศัยเกิดในบ้านนั้นในหมู่บ้านนั้น ก็ตั้งใจทำความเจริญให้แก่สถานที่นั้นหมู่บ้านนั้น แสดงว่าเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที มีพระเถระรูปหนึ่งท่านกล่าวเป็นภาษิตประจำตัวเอง ไว้ว่าเกิดที่ใดอยู่ที่ใด จะต้องสร้างความเจริญให้แก่ที่นั้น เกิดที่ใดอยู่ที่ใดจะต้องสร้างความเจริญให้แก่ที่นั้น ทีนี้แสดงความกตัญญูต่อประเทศชาติ เรานี่เป็นคนไทย เกิดในเมืองไทย ซึ่งเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าเรา แสดงความกตัญญูต่อสถานที่เราเกิด ก็คือพยายามพัฒนาประเทศของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นดินแดนที่สงบสุข ให้ทันประเทศที่เจริญแล้วของเขา ไม่เป็นคนทรยศต่อประเทศที่ให้ความสงบสุขแก่ตน การระลึกถึงบุญคุณของประเทศ ที่ให้ตนเองอยู่อย่างสงบสุขนี้ก็ถือว่า เป็นลักษณะของความกตัญญูเหมือนกัน แม้แต่แม่น้ำลำคลอง ซึ่งให้เราได้อาศัยแม่น้ำลำคลองเป็นอยู่ แต่เราไม่ทิ้งของสกปรกโสโครกหรือทำลำคลองแม่น้ำนั้นให้สกปรกโสโครก การที่เราไม่ไม่ทำให้สกปรกแต่รักษาความสะอาดเอาไว้ก็แสดงว่ามีความกตัญญูต่อแม่น้ำนั้น แต่ถ้าหากว่าผู้ใด ขาดความกตัญญูกตเวทีต่อแม่น้ำ สร้างความสกปรกเพิ่มของโสโครกลงไป ไม่ดูแลแม่น้ำนั้นคนนั้นก็เป็นคนอกตัญญู อย่างในเมืองไทยในเมืองใหญ่ๆของเราในแม่น้ำต่างๆลำคลองต่างๆสกปรกเพิ่มขึ้น ถ้า เราช่วยกันคนละไม้ละมือแทนที่จะสกปรกมากก็อาจจะสกปรกน้อยลง ก็ช่วยกันรักษา ถ้าเราช่วยกันรักษาดูแลก็ชื่อว่ามีความกตัญญู ต่อสถานที่ต่อแม่น้ำนั้น ต่อไปแสดงความกตัญญูต่อบุญของตน ข้อนี้ก็แปลกนะ คือ บุญที่เราได้เคยทำเอาไว้เนี่ยทำให้เราเกิดเป็นเป็นมนุษย์ มีรูปร่างอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้มีผิวพรรณดีอย่างนี้เป็นต้น คือให้เรามีฐานะเป็นมนุษย์ ก็ถือว่าเราได้สั่งสมบุญนั้นเอาไว้จึงทำให้เราได้ฐานะอย่างนี้ได้ทรัพย์สมบัติอย่างนี้ได้มีความเป็นอยู่อย่างนี้แสดงว่าเราเคยสั่งสมบุญให้นึกถึงบุญที่เราเคยทำเอาไว้นั้นก็แสดงถึงความกตัญญูต่อบุญของตนเหมือนกัน ต่อไปแสดงความกตัญญูต่อร่างกายของตน ร่างกายของเราเนี่ยควรแสดงความกตัญญูมันบ้างเพราะเราใช้มัน อาศัยมัน ถ้าหากว่าเราไม่ แสดงความกตัญญูของมันบ้างนะปล่อยให้มันตกระกำลำบากเราก็เดือดร้อนนะ เช่นนอนดึกหรือกินเสพของเสพติดเป็นต้นหรือปล่อยร่างกายให้ทรุดโทรมลำบากเดือดร้อน เราไม่แสดงรู้คุณต่อมันเราก็เดือดร้อนเองเพราะเป็นร่างกายของเราเอง เพราะฉะนั้นควรแสดงความกตัญญูต่อร่างกายของเราด้วยเพราะเราใช้มันตลอดเวลาเลย นะควรถนอมควรรู้จักรักษาสุขภาพไว้ด้วย เพราะฉะนั้น การแสดงความกตัญญูนั้นจึงเป็นเครื่องหมายของคนดีเป็นการสร้างความเจริญและเป็นมงคลแก่ชีวิต ผู้ที่มีความกตัญญูนั้นย่อมได้รับอานิสงส์หลายอย่างคือหนึ่ง ทำให้รักษาคุณความดีเดิมเอาไว้ได้ ประการที่สอง ทำให้สร้างคุณความดีใหม่ได้อีก ประการที่สาม ทำให้จิตใจผ่องใสมองโลกในแง่ดี ประการที่สี่ ทำให้เป็นที่สรรเสริญของคนดี ประการที่ห้า ทำให้มีคนอยากคบค้าสมาคม ประการที่หก ทำให้ได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น ข้อนี้หมายความว่าถ้าผู้ใดเป็นคนกตัญญูแล้วคนอื่นก็สงสารช่วยเหลือนะแต่ถ้าเป็นคนอกตัญญูแล้วเขาไม่อยากจะช่วยเหลือหรอกขนาดพ่อแม่หรือคนมีอุปการะคุณแก่เขาเขายังไม่ดูแลเลยและนับประสาอะไรที่เราจะไปคบคนเช่นนี้แต่ถ้าเห็นเป็นคนกตัญญูแล้วเขารู้สึกสงสารหรือรู้สึกเห็นใจเห็นคุณความดีก็จะให้ความช่วยเหลือได้ ประการที่ เจ็ด ทำให้ไม่มีเวรไม่มีภัย คือคนกตัญญูนี้จะไม่มีเวรไม่มีภัย ประการที่แปด ทำให้ลาภผลเกิดขึ้นได้โดยง่าย คือคนมีความกตัญญูกตเวทีนี้ ย่อมได้ลาภผลได้ทรัพย์สมบัติได้โดยไม่ยากเพราะมีคุณธรรมอยู่ในใจของตน และชีวิตถือว่าเป็นมงคลด้วย ฉะนั้น เราผู้ต้องการมงคลแก่ชีวิตของเรา จงสร้างความกตัญญู คือการรู้คุณที่คนอื่นกระทำแก่เราไว้ ถ้าทำได้ก็ชื่อว่าเราสร้างมงคลแก่เรา และให้มีความกตเวทีด้วยถือว่าเป็นการประพฤติธรรมะข้อนี้อย่างครบพร้อมมูล การพูดเรื่อง ความกตัญญูอันเป็นมงคลข้อที่ยี่สิบห้าในวันนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ทุกท่าน โดยทั่วกันเทอญ